Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it up like that. Block it, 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 it.
คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเนี่ยเพื่อความม่วนความบันเทิงละอ่อนที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ โปรดปั่นรถถีบในการพอตัวนะครับ ไปพอกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมบอซอคนเก่าคนเดิมนะครับ มาเพิ่มเติมไอ้อย่างซ่าแกงนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในช่องสล็อตลองไมค์นะครับ ผมอยู่ในเกมโจรสลัดหรือกัปตันนั่นเองครับข้าวหัวของกัปตันนะครับ มาครับวันนี้ผมเอาทุนมาที่ห้าร้อยบาทถ้วนนะครับ อืมมาดูกันครับวันนี้ผมจะบวกกี่บาทกันนะครับ มาครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ เพื่อนๆไปไหนกันบ้างครับ ไปเที่ยววันไหนบ้างอะวันหยุดอะ หรือว่าพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะ ผมขอ auto สามสิบไปเลยนะครับ bet สิบบาทเนาะ ไปกันเลยครับ มาครับรอบแรกว่ายังไงรอบสอง เข้าครับนาฬิกาหรือเปล่าหรือว่ายังไง นาฬิกาก็ครับหรือว่าจะได้ครับ อืมคิวครับสวยครับไหลต่อครับสวยครับไหลต่อ ตอนนี้ยอดอยู่ที่สี่สิบสี่บาทครับสี่สิบสี่สวยครับวายเข้าสวยครับไหลต่อไหลต่อครับ อืมสิบสี่บาทครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูนะครับยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากติดกดติดตามด้วยนะครับ และกดไลค์ให้ช่องผมกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับมากันต่อครับมากันต่อ เท่าไหร่อืม อืม A ครับ A สวยสิบบาทนะสิบบาท A สิบบาทเออเหอไว้เข้าแต่ไม่มีตัวให้ อืมวายมาแต่ไม่มีตัว อืมสวยครับ A สวย A สวยครับ K ร้อยสิบบาทครับโอ้โห ร้อยสิบห้าแล้วเนาะ อย่างสวยเลย มาครับมาครับ ดอกนี้ว่ายังไงไม่ไหลต่ออ่ะ กัปตันมาให้หน่อยขอคนเยอะๆได้ไหมกัปตัน ขอคนเยอะๆเลยนะขอไหลได้ไหมไหลยาวๆอ่ะคูณเยอะๆอ่ะมาให้หน่อยดี มาครับดอกนี้ว่าจะได้ดอกนี้อืมไม่ไม่ได้ว่าดอกนี้ ดอกนี้หนึ่งบาทอะเหอ <laughs> ดอกนี้ได้หนึ่งบาท <laughs> มาครับมาครับ A อืมมาครับ A สวยครับ K สวย อืมไม่ไหลต่ออีกแล้วว่า สวยครับดอกนี้ว่ายังไง อืมสวยครับดอกนี้ยี่สิบบาทละอืมสวยครับดอกนี้สี่สิบห้าอืมสวยครับดอกนี้ สองร้อยห้าสิบครับโอ้โห รางวัลก็โตไปเลยครับโอ้โหสุดอย่างสุดเลยอีกสักแป๊บผมก็จะขอเพิ่มไปครับมาดูดอกนี้ก่อนดอกนี้ห้าร้อยบาทครับโอ้โหดอกนี้ห้าร้อยบาทอย่างสวยเลยครับโอ้โห อืมตาขอเข้าครับขอเข้าโอ้โห อย่างสวยเลยครับห้าร้อยบาทเมื่อกี้อ่ะโอ้โห รางวัลก้อนโตมาอีกรอบหนึ่งละ โอ้รอบนี้ก็ห้าสิบสองบาทแล้วครับ อืมเจ็ดสิบแปดบาทอีกโอ้โห อย่างสวยเลยครับโอ้โหมารัวๆเข้าให้รัวๆเลยโอ้โห มาโอ้โหโคตรไหลอะไหลอย่างสุดเลยฮะโอ้โหดอกนี้อีกสามร้อยสิบเจ็ดบาทครับโอ้โห <coughs> อย่างสวยเลยครับโอ้โห ไหลไหมไหลไหมผมขอเพิ่มเป็น bet ห้าสิบเลยนะครับแล้วก็ auto สามสิบอีกเนาะ auto สามสิบเหมือนเดิมเนาะแต่เพิ่ม bet เป็น bet ห้าสิบเนาะวัดกันไปเลยนะครับ มาครับดอกนี้ว่าจะได้ ผมขอเพิ่มเป็น bet หนึ่งร้อยเลยเนาะ หนึ่งร้อยเลย วัดกันไปเลยครับ มาครับจะเข้าหรือไม่เข้าครับวัดกันไปเลยเนาะ มาครับกดเองเนาะ bet หนึ่งร้อยขอกดเองเนาะ มาครับโอ้โห scatter เข้าแล้วครับดอกนี้โอ้โห นกบินเข้าไว้แล้วครับโอ้โหสิบหมุนครับ มาดูกันนะว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายครับ scatter bet หนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้โห มาครับมาครับดอกแรกว่ายังไงครับดอกแรก มาครับดอกแรก อือไม่เข้าดอกสองสวยครับร้อยห้าสิบครับขอไหลต่อยาวๆได้ไหมอือไม่ไหลต่อ มาครับหก เหลือห้าแล้วนะ โอ้โหอย่านะอย่าบอกนะว่าจะเกลือ อย่าบอกนะ มาครับโอ้โหได้สามร้อยเก้าสิบห้า ดอกนี้สามร้อยครับโอ้โหไหลต่อครับสี่ร้อยห้าสิบอีกใครมาอีกโอ้โหใครมาอีกเข็มทิศได้ไหมเข็มทิศ อืมตะขอได้อีกโอ้โหตะขอดอกนี้สามพันบาทครับโอ้โห ดอกนี้สามพันเนาะโอ้โห โคตรสุดเลยครับโอ้โหบอกเลยนะครับดอกนี้นะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับโอ้โห รางวัลเมกะเลยนะ โอ้โหบอกเลยนะครับดอกนี้โคตรสุดเลยครับโอ้โหดอกนี้ มาอีกแล้วครับโอ้โหดอกนี้มาอีกแล้ว หกพันครับโอ้โห ดอกนี้มาหกพันครับ ดอกนี้อีกพันห้าครับโอ้โห free spin นี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหอย่างสุดเลยครับเมื่อกี้ อืมเข้าอย่างสวยเลยครับเมื่อกี้โอ้โหโคตรสุดเลยครับโอ้โหมารัวๆโอ้โห อืมมาไหลโคตรไหลอะเมื่อกี้โคตรไหลอะโอ้โห รางวัลก้อนโตซุปเปอร์อะโอ้โห ตอนนี้ อยู่ที่หมื่นห้าแล้วครับหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยนะครับโอ้โห scatter bet หนึ่งร้อยนะครับโอ้โหเข้าอย่างสุดเลยครับโอ้โหโคตรสุดเลยครับดอกนี้เดี๋ยวผมก็จะปัดเศษนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมบอกเพิ่มเป็น bet สองร้อยนะครับเพื่อปัดเศษนะครับ มาลุ้นกันครับ bet สองร้อยจะได้หรือไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะพอแล้วนะครับเออโคตรสุดเลยครับวันนี้โอ้โหอย่างสุดเลยครับทุนห้าร้อยนะครับบวกมาหมื่นห้าหมื่นหกนะครับโอ้โหโคตรสุดเลยครับเดี๋ยวผมขอปัดเศษเหลือหมื่นห้านะ หมื่นห้าก็พอนะหมื่นห้าพอ มาครับ ว่ายังไงดอกนี้ ดอกนี้ มาครับผมก็จะพอนะครับขอเป็น bet ห้าสิบเนาะแล้วก็ bet สามสิบเดี๋ยวพอละเพื่อนเพื่อนพี่ๆคนไหนนะครับอยากเล่นเกมนะครับตามผมเลยครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับอยากแตกก็ตามมานะครับผมก็จะไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ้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 งคือช่องสล็อตลองไหมบอสอคนเก่าคนเดิมมาเพิ่มเติมอะไรอย่างซากอย่างนะคะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ